อาการเวลาเจอคนที่ชอบจะเป็นยังไง
โอ้ต้องถามว่าตอนอยู่คนเดียวหรืออยู่กับเพื่อน อันนี้โอ้โห
อะไรหัวจะแตกเอา
มีวันหนึ่งครับตื่นไปเล่นดนตรีไม่ทันนะครับตื่นมาเขานัดแปดโมงผมตื่นเที่ยง ซีดแม่นี่ซีดไหม เพื่อนก็โกรธไปเลยครับวงนั้นใช่แต่ตอนนี้ดีกันแล้ว
ก็เลยย้ายมาอยู่วงนี้
เยอะแยะวงนี้หลังจากนั้นก็ทำตัวเหมือนเดิม
สามสิ่งที่คุณใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวในการทำ
เอาคนเนี้ย
เฮ้ย เอ้ยมันเหมือนคำถามแรกอะ
แปลกๆนะ สามคำตอบ เมื่อคุณได้ยินคำว่าแอดจะนึกถึงอะไร แอด
ไอ้นี่ไงเคยดูเปล่าแอดเป็นต่ออะ
อ่ะอูดอูดหนักกว่ากู เอาเคิมเลยเอาเคิมเลย
สวัสดี Billboard Thailand ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเรา
De Flamingo
กับรายการ Snap Quiz ครับ
ผมจาเบสครับ
สวัสดีครับผมบีมมือกลองครับ
โบนัสร้องนำครับ
ปอมครับมือกีตาร์ครับ
โอ้โหสับ
กีด
เล่น
ด้วย
กีด
บ่อย
กีดสองมือ
อยู่มาเก๊ามาก่อนนะ
อ่านให้ฟังหน่อย ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์
เร็วๆอีกหนึ่งรอบ
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์ครับ
อาการเวลาเจอคนที่ชอบจะเป็นยังไง
โอ้ต้องถามว่าตอนอยู่คนเดียวหรืออยู่กับเพื่อน อันนี้โอ้โห
อะไรหัวจะแตกเอา <laughs> ถ้าอยู่คนเดียวก็จะแบบอาจจะตาโตอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบใจเต้นแรงอะไรเงี้ยครับถ้าอยู่กับเพื่อนก็แบบ
ไอ้นี่มือขวาลงมา
อ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
สามเหตุการณ์ที่ต้องร้องซีดโอ้โห
ตอนเจอคนที่ชอบเป็นไง
เรื่อง เอ้ยเดี๋ยวคนละเรื่อง
อ๋อ
ขอเปลี่ยนคำถามได้ไหมอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ
กินเผ็ดเป็นไง
อืม กินเผ็ดร้องซีดครับวันนั้นวันนั้นกินส้มตำไปกับเพื่อนแล้วแบบรู้สึกว่า
พริกกี่เม็ด
น่าจะเจ็ดเม็ดเขาสั่งส้มตำมาแล้วทีนี้แบบกินเข้าไปโอ้โหซีดซาดมีวันหนึ่งครับตื่นไปเล่นดนตรีไม่ทันนะครับอ่าใช่แบบตั้งแต่น่าจะมหาลัยแบบนานมากแล้วแล้วก็ตื่นมาเขานัดแปดโมงผมตื่นเที่ยง ซีดแม่นี่ซีดไหม <laughs> คือแบบงานมันจบไปแล้วประกาศรางวัลอะไรสดจบแล้วไงครับผมก็แบบเออ เพิ่งตื่นวะ <laughs> เพื่อนก็โกรธไปเลยครับวงนั้นใช่แต่ตอนนี้ดีกันแล้ว
ก็เลยย้ายมาอยู่วงนี้
เยอะแยะวงนี้หลังจากนั้นก็ทำตัวเหมือนเดิม อ๋อ เราเคยบินไปซ้อมที่เกาหลีกัน แล้วทีเนี้ยมันมี flight การบินไทย <coughs> ที่ที่ไปเกาหลีเนี่ยสอง flight
โอ้อันนี้ตลกจริง
<laughs> สอง flight สอง flight แล้วทีเนี้ยมันก็เลขต่างแค่ตัวเดียวอ่ะแบบสี่ห้าเจ็ดกับสี่ห้าหกอะไรแบบเนี้ยเราก็ไปรอที่ gate สี่ห้าหกอ่ะก็นั่งรอเอ้ยทำไมมันไม่เรียกสักทีวะเนี่ยไปกันหมดเลยทำไมไม่เรียกสักทีวะแล้วนาทีสุดท้ายมีคนโทรมาเออนี่คุณสันติสุขหรือเปล่าคะบอกใช่ครับ
Final
นี่อยู่ gate ไหนคะเนี่ยบอกอยู่ gate นี้ครับไม่ใช่ค่ะอีกอันนึงค่ะรีบวิ่งมาเลยนะคะผมก็วิ่งกันแบบโหตาแตกแบกกระเป๋าแบบวิ่งจริงจังมากพอไปถึงปุ๊บก็ขึ้นเครื่องอะไรเรียบร้อยก็ขอโทษขอโพยแอร์ขอโทษทุกคนที่นั่งรอก็กัปตันประกาศว่าเอ่อที่ flight นี้เรา late เพราะว่ามีบุคคลสี่คนไปผิด gate นะครับ
สามเหตุการณ์อีกแล้ว <laughs> สามเหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกอ่ะจริงๆไอ้เมื่อกี้ก็ขนลุกเหมือนกัน <laughs> ตอนตอนเรียนกันในมหาลัยอะไรเงี้ยผมก็ก็ซ้อมดนตรีอยู่กับเพื่อนที่ที่ห้องซ้อมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่าเพื่อนก็แบบรวมหัวแกล้งผมแบบลงไปข้างล่างกันหมดเลยผมอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วมันก็ปิดปิดไฟแบบตึกนั้นทั้งตึกเลยแล้วผมก็อยู่ในห้องซ้อมคนเดียวผมก็เอ้าไฟดับเหรอผมไม่รู้ผมก็ลงไปแบบมันก็เงียบเลยผมก็ถามว่าเอ้ามีใครอยู่ไหมไม่มีเงียบเงียบกันหมดเลยแล้วก็แบบเหมือนกับเขาพยายามหลอกผมกัน
มีจุดธูปด้วยวะตอนนั้นอะ
แต่แต่แต่มีอ่ามีแบบมีมีแบบวางเก้าอี้ไว้แบบเอาเอาอะไรคุมให้เหมือนเป็นแบบเป็นคนนั่งอยู่อะไรเงี้ยแต่ผมแบบกลิ่นธูปมันผมไม่ได้กลิ่นเพิ่งมารู้ตอนหลังแล้วแบบจนแบบออกมาข้างหน้ามันเป็นห้องซ้อมที่เป็นแบบตึกแถวไงครับเปิดประตูออกมาก็คือแบบมองซ้ายมองขวาก็แบบไม่มีใครเลยแบบหายไปไหนกันก็ไม่รู้เร็วมากก็มีความแบบงงงปนปนขนลุกนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แบบงงงมากกว่าว่าไปไหนกันวะอะไร
กลิ่นมีกลิ่น
<laughs> อะไรอันนั้นน่าจะเป็นเหตุการณ์แรกครับแล้วก็มีอีกอันนึงที่นึกออกไวๆครับอันอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นเหตุการณ์ต่อต่อมาจากที่จาเล่าอันสุดท้ายเมื่อกี้ที่บินไปซ้อมที่เกาหลีเหมือนตอนนั้นเราไปเล่นกับแจ็คสันครับบนเวทีก็คือเขาก็ไม่ได้เตรียมเลยตอนอยู่ดีๆเขาแบบว่าเล่นกับคนดูอยู่เขาจะมีท่อนแบบโว้โหเล่นกับคนดูแล้วให้คนดูร้องกลับมาอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีเขาเดินมาหาผมแล้วก็เอาไมค์ยื่นให้ผมแล้วก็แบบให้ร้องให้หน่อย ผมก็ร้องเพลงแบบไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็แบบร้องแบบเพี้ยนเลยแล้วก็ขำกันทั้งห้องเลย แล้วแจ็คสันว่าเอาใหม่เอาใหม่เราก็ต้องอุ๊บแล้วก็โอเคแล้วก็อ่าดีขึ้นนิดนึงก็แบบผ่านไปได้ครับอันนั้นก็ตอนเขาเดินเข้ามาก็ให้ร้องก็ขนลุกไปแป๊บนึงอยู่เหมือนกันว่าแบบว่าอุ้ยมาได้ยังไง เป็นเหตุการณ์ล่าสุดพวกเราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่กันไปใช่ไหมครับ เพลงนี้มันเป็นอาจจะเป็นเพลงที่ ยอดวิวอะไรเงี้ยมัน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 ขึ้นขึ้นไวที่สุดอาจจะมีอยู่วันนึงมาที่แบบยอดมันขึ้นเยอะๆขึ้นมาเยอะก็แบบรู้สึกแบบดีใจด้วยแล้วก็อาจจะขนลุกด้วย
สามสิ่งที่ดมแล้วรู้สึกสดชื่นครับ ยาดมครับ
อืม
ดอกไม้ครับ น้ำหอมครับ
เอ้ย
สามสิ่งที่คุณใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวในการทำเป็นความต้องการครับตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับอยากได้อะไรเราก็จะชี้
นี
บอกพ่อแม่อะไรเงี้ยครับอย่างที่สอง
่
เอาคนเนี้ย
เฮ้ย <laughs> เอ้ยมันเหมือนคำถามแรกอะ <laughs> เออกลับบ้านไปที่หัวแตกนะเนี่ย
แปลกๆนะ
เกาก็เกาก็ได้เกาน่าจะแบบว่าเวลาของหล่นไปในที่แคบอะครับก็น่าจะแบบ
ล้วง อ้าวก็ล้วงเอาของขึ้นมา
คุณพูดให้มันดูไม่ดีเลยนะเนี่ย
โอเคขอไม่ใช่สามสิ่งอะไรก็ได้
ยากทุกอัน
สามสิ่งอีกแล้ว สามสิ่งที่ทำแก้เขินนะครับถอนหายใจครับอันดับแรกแบบ
<laughs> ถอนโชว์เลยเมื่อกี้
เขาเรียกว่า <laughs> เขาเรียกว่าหายใจลึกๆอ่าเราจะได้แบบมีสติคิดเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยสองอาจจะฟังเพลงครับใช่แบบสมมติว่าเราเขินอ่ะหลบหน้าก็ฟังเพลงไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย สามก็คงเดินหนีครับ <laughs> เราก็คงแบบอาจจะถ้าเขินเราก็แบบอ่ะสมมติแบบไปทำพลาดอะไรที่สถานะก็เดินหนีออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเออค่อยมาทำใจ
สามคำตอบเมื่อคุณได้ยินคำว่าแอดจะนึกถึงอะไร แอด แอดแรกครับพี่แอดคาราบาวครับอ่าแน่นอนอันนี้มาอันดับหนึ่งแอดที่สองแอดแอด
แอดแอดคืออะไร
นั่นดิ
พยายามอยู่
แอด
ได้ยินเหมือนเสียงประตูห้องน้ำเก่าๆอันที่สามครับไอโฆษณาเนี่ยครับผมไม่รู้มันใช่แค่แอดเปล่าแบบแอดแบบที่ที่ดื่มอ่ะขับรถอ่ะ
ไอ้นี่ไงเคยดูเปล่าแอดเป็นต่ออะ
อ่าอูดอูดหนักกว่ากู เอาเคิมเลยเอาเคิมเลย
สามสิ่งที่เพื่อนมักจะส่งให้กันดูผ่านไลน์
โอ้โห
คำตอบต้องเป็นกูแน่
แล้วผมมีคนเนี้ย <laughs> ที่หนึ่ง แต่คือมันจะมีแบบหลายช่องทางครับ คือผมกับบีมแบบจะชอบแบบมีคลิปตลกตลกส่งกันอะไรอย่างเงี้ยสองก็น่าจะเป็นก็คงเป็นอัปเดตเพลงอะครับที่วงอะไรเงี้ยแบบมีอะไรอันที่สาม นี่ครับ เป็นเจ้าใหม่ของผม <laughs> บางทีเล่นบนเวทีครับแบบบางทีมันๆผมจะ ชอบขอมันขึ้นไปเหยียบบนกลองครับแต่ตอนนี้คำขอยังไม่ได้รับการอนุมัติครับเพราะว่าเขาเพิ่งถอยกลองมาใหม่ <laughs> แล้วปอมก็เลยไปหาคลิปหนึ่งมาก็คือเป็นเหมือนวงดนตรีฝรั่งวงหนึ่งที่นักร้องวิ่งขึ้นไปเหยียบบนกลองแล้วก็ตีลังกา ลงมาพร้อมกับจังหวะตึ้มพอดีพร้อมกับคำบอกว่าไปฝึกมา <laughs> นี่แหละครับอัปเดตล่าสุด
ๆสามสิ่งที่เพื่อนยืมไปใช้แล้วไม่คืน
โอ้
มีเพื่อนยืมแปรงสีฟันไปแล้วไม่คืนนะครับแต่ผมบอกว่าไม่ต้องคืนอะดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆน่าจะมีแค่สิ่งเดียวเลยครับพี่
พูดคำว่าเอาวันนี้สบายแล้ว หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งแบบเร็วๆสามรอบ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
แล้วอีกแล้วอีก
สรุปยากกว่า
ยากหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งอ่าได้ผ่านครับ
ยากอีกแล้ว
สามสามคำพูดเมื่อเจอหน้าแฟนเก่า อ้าวอ่า อ้าวทักหน่อยทักหน่อยครับ
มีหลายคนซะด้วยดิ
อ่า
อืม
เจอคนแรกอันนี้เพิ่งเจอคนแรกถ้าเจอคนที่สองล่ะ อ่า
อ้าวอีกแล้วเหรอ
แต่คือทุกเหตุการณ์ที่เจอคนเก่าเนี่ย
อ่า
คนปัจจุบันยืนอยู่ด้วยนะ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
อ้าวเลย
อ้าวอ้าวอ้าวนี่คือไม่ใช่เขานะเรานะ
อ้าว อ้าวเป็นไงบ้างอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสบายดีไหมเอ๊ะ
โอ้ย เอ้ย สบายดีไหม
เป็นแบบนี้
ข้างๆจะตบไหล่เอา
เออ
ตบตบ
นะ
เออ
หัวเลย
ฝากเพลงใหม่ของพวกเรานะครับ ชื่อเพลงว่าถ้าเธอฟังเพลงนั้นนะครับ ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเราที่เราไม่ได้ปล่อยเพลงกันมานานนะครับ และนี่ก็พวกเรากลับมาแล้วครับ พร้อมกับบ้านหลังใหม่ของพวกเรา Genie Record ครับ ทุกคนสามารถฟังเพลงของพวกเราได้ทุกช่องทางนะครับ ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพวกเราอยากจะให้ไปดู เอ็ม วี ของพวกเราด้วยนะครับ YouTube นะครับ Genie Rock นะครับ ก็เพลงนี้พวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ค่ายก็เหมือนกับ ตั้งใจทำกันมากๆเหมือนกันครับ ยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยครับ ถ้าเธอฟังเพลงนั้นครับ